สวัสดีครับวันหยุด วันนี้เรามาดูพระสมเด็จเล่นๆกันนะครับคุยกันแบบสบายๆชิลๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆมาดูองค์ที่ผมส่งเข้าประกวดนะครับ ได้อันดับ5นะครับ <coughs> ได้อันดับ5ครับ องค์นี้ นี่ครับ อาจารย์ณัฐพลบอกว่า เป็นเนื้อขนมเข่งนะครับ องค์นี้ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าแตกนะครับตรงนี้เป็นมวลสารนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นมวลสาร ตรงนี้เป็นมวลสารสีชมพูผมไม่รู้จริงๆครับมันคืออะไร มันเหมือนเม็ดพระธาตุหรือไง นี่ก็มวลสารอันนะครับดูครับเพื่อนๆดู นี่ดูแบบนี้เหมือนเกศทะลุซุ้มแต่ไม่ใช่นะครับพาดซุ้มไปนะครับ ใบหูข้างเดียวเห็นไหมครับ ซุ้มนี้สวยงามเลย เป็นอะไรที่ชัดมากนะครับองค์เนี้ยดูเนี่ย แข้งขาชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนี่ยดูแข้งขาชัดไหม ชัดเลยเห็นไหมฮะผมบังแสงไว้สักนิดนึง นี่องค์นี้ได้รับรางวัลที่5เดี๋ยวผมให้ดูการ์ดนะครับการ์ด รางวัลชนะเลิศอันดับ5นะครับชื่อผมเอง ชื่อพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์ของอาจารย์จุกเขาจะมีพุทธศิลป์ด้วยครับสุโขทัยกำแพงเพชร นี่รหัสใบอนุญาตนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนื้อหาใกล้ๆนะครับแต่ว่าก็ดูแบบชิวๆสบายๆครับ เราได้รางวัลมาแล้วนี่รางวัลครับก็เป็นถ้วย รางวัล นะฮะชนะเลิศอันดับ5 PSDA Award ครั้งที่1ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ พระสมเด็จพุทธศิลป์สุโขทัย นะครับ โดยมูลนิธิพลังบุญ อาจารย์ณัฐพล เกษสาครนะครับนี่เป็นลายเซ็นนะครับเนี่ย เพื่อนๆไม่รู้เห็นหรือเปล่าลายเซ็นอาจารย์นะครับเนี่ย ก็สวยดีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยนะครับว่า ดูแบบใกล้ๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับองค์นี้นะครับที่ได้รับรางวัล ก็ดูกันเล่นๆสบายๆนะครับดูกรอบกระจกนี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ไปเลย อ้าวนี่ครับดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ ความสวยงาม อาจารย์ณัฐพลเขาบอกว่า เนื้อคล้ายๆขนมเข่งนะครับ ผมก็ แต่ผมคิดว่าคือเนื้อที่ได้รับรางวัลนี้ เขาเขียนว่าเนื้อเทียนชัยนะครับ แต่ผมว่าก็คล้ายๆเทียนมากกว่า คล้ายๆเทียนมากกว่า ก็ดูกันสบายๆเล่นๆครับเพื่อนๆดูพุทธศิลป์ ใบหูข้างเดียวนะครับเกศพาดซุ้มนะครับ เนี่ยผมเอียงเกศให้ดู ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันนูนที่ เส้นซุ้มเห็นไหมครับนั่นนะเกศพาดซุ้มเลยนะครับ องค์นี้สวยมากครับ เป็นหน้าตั๊กแตนนะครับเนี่ย หน้าตั๊กแตนเลยมีขอบกระจก3ด้านชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็ มวลสารครบหมดนะครับเนี่ยองค์นี้มวลสารครบหมด ผิวสวยมันผิวแบบเงาเงานะครับผิวองค์นี้เงาเงา สวยงามจริง เศษพระกำแพงซุ้มกอครับ มีผงวิเศษเหล็กไหลทั่วไปเลยนะครับเนี่ยเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยไอ้ที่ขาวๆเป็นนั่นนะเป็นจุดเป็นจุด นี่ตรงเส้นซุ้มเห็นไหมเพื่อนๆสีชมพูสีชมพูผมไม่รู้อะไรนะครับตรงนั้น มันเป็นเงาเงา เราก็ไม่กล้าจะ พูดไปนะครับว่าเป็นยังไงก็ดูครับเพื่อนๆดู ฐานเขียงฐานสิงฐานหมอน คมชัดหมด ทุกฐานนะครับ องค์นี้ไม่มีว่าจะแตกหรือว่าอะไรนะครับมีแต่ยุบ ยุบเฉยๆนั่นเองนะครับด้วยกาลเวลาของมันนะครับ ดูครับเพื่อนๆขึ้นฝ้านิดหน่อยนะครับเห็นไหมฮะ องค์นี้จริงๆผมว่า 100% แบบสวยสุดๆนะครับ สวยสุดๆเลย ดูเส้นแข้งขาชัดเจนนะครับ อกล่องแล้วมีสังกติ เห็นชัดนะครับ คือสวยงามคือต้องดูใกล้ๆนะครับพระสมเด็จจะเห็นความซึ้งความสวยงามเลย เพื่อนๆดูเส้นซุ้มนี้ไม่ใช่แตกนะครับเป็นมวลสารนะครับเห็นไหมครับสีขาว เนี่ย เป็นผงวิเศษอันนี้ก็เป็นเศษพระสมเด็จเก่าที่ขาวๆอยู่ในเส้นซุ้มเนี่ย เพื่อนๆดูกรอบกระจกครับสวยนะครับ กรอบกระจก3ด้านนี้ชัดเจนมาก ผมดูทีไรก็หลงไหลทุกทีนะครับ ดูพระสมเด็จก็มีความสุขนะครับมีสมาธิ เนื้อนี้ก็เป็นเนื้อแบบเนื้อสวยผู้ดีเลยนะครับ เนื้อสวยผู้ดีแบบ คือบางองค์คราบปูนออกมาเยอะมันก็ดูคราบมันสกปรกนิดนึงหรือยังไงนี่นะครับแต่องค์นี้นิดหน่อย พอให้รู้ว่าแท้แน่นอนถึง คือ100 กว่าปีแน่นอนนะครับดูด้านหลังครับ มวลสารไหมครับเต็มเลยฮะ กระจายไปแบบ ทั่วดูง่ายๆสบายๆเลยฮะ เห็นไหมฮะ พิธีสร้างก็ดี ผู้สร้างก็สุดยอด สุดยอดของ พระเกจิแล้วนะครับในเมืองไทยเนี่ยพระสมเด็จเนี่ย มวลสารเจ๋งมากเลยนะครับทุกอย่างคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับมารวมอยู่ที่องค์พระองค์นี้ ทุกอย่างเลย สมัยก่อนเนี่ยเราไป คือสมัยก่อนเนี่ยจะหาวัตถุมงคลเนี่ยมันจะง่ายกว่าสมัยนี้นะครับสมัยก่อนนี้เวลาดินโป่งเหลือง ง่วนดิน คุณ เหล็กไหลเงี้ยมันจะหาง่ายเพราะงั้นมันจะสะดวกกว่าตอนช่วงนี้นะครับ แล้วก็ เอามาผสมอยู่ในองค์พระเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคิดดูว่า สมัยนี้หายากแล้ว ที่จะมีทำแบบนี้ครับแล้วก็ ท่านสมเด็จโตเนี่ยท่านก็รู้วิธีที่จะสร้างมีประสบการณ์ที่จะสร้างจน อยู่มาได้100 กว่าปี170 ปีอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ดูนะครับ ของแท้ๆนะครับ ดีแท้ๆเลยนะครับ ดูขอบข้างบ้างครับเราก็ต้องดูขอบข้างขอบข้างนี้ก็สุดยอดนะครับ เห็นเงาๆงั้นก็เหล็กไหลไพดำครับสีดำ พระสมเด็จเนี่ยนะเพื่อนๆนะครับ เวลาเราดูเราส่อง กับ 10x เนี่ย ไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะครับเราเก็บไว้ก่อน เพราะว่าการที่เราเก็บพระเก๊ ดีกว่าเราปล่อยพระแท้ไปนะครับ นี่เราต้องคิดแบบนี้แล้วเราค่อยมาศึกษาที่บ้านต่อบางทีเราออกไปดูข้างนอกที่สนามพระอะไรเงี้ย เราดูกับ 10x เนี่ย เราก็ ก้ำกึ่งแต่เราเอามาก่อนครับเนี่ยหินเขียวหิน แดงเศษพระกำแพงซุ้มกออะไรเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆติดตามช่องผมเพื่อนๆรู้อยู่แล้วเพื่อนๆมีประสบการณ์ที่จะดูได้เลยครับ เศษพระกำแพงซุ้มกอสีแดงเนี่ย แล้วพุทธศิลป์อะไรเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามันก็มีแบบนี้ ของช่องผมก็ลงไปให้หลายเนื้อแล้วนะครับ พระสมเด็จ ยุคต้นยุคกลางแล้วยุคหลังๆนี่ยุคหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับเนี่ยนี่ดูครับ มวลสารเยอะมาก องค์นี้เสียดายคือเขามาตัดสินกันตรง ที่จอโรงหนังนะครับเขาไม่ได้มาส่อง3ด้าน4ด้านนะครับเขาดูด้านหน้านี่นะครับคราวนี้มันก็สูสีเหมือนกันทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเราลงรายละเอียดลงลึกแล้วเนี่ย มันจะรู้แล้วว่าโอ้มวลสารของใครของใครดีเยอะกว่าหรือว่ามีอะไรบ้างนะครับจุดเด่น ก็วันหยุดก็ดูกันแบบสบายๆครับเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ ติดตาม ช่องพระสมเด็จพลังงานที่3นะครับ ช่องนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆมอบให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งพระสมเด็จทั้ง ไปเที่ยวมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะลงเพราะบางทีเราก็ดูพระอย่างเดียวก็ เบื่อๆกันนะครับ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวบ้าง พักผ่อนสมองบ้าง วันหยุดเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ <coughs> ก็อยากจะคุยบ้างนะครับว่า เป็นยังไงบ้างอยากจะดูพิมพ์ไหนบ้างผมก็ได้ไป หามานะครับว่าเป็นยังไง บางที เราก็ตันๆเหมือนกันนะครับ งงๆ <laughs> ไม่รู้จะเอาองค์ไหนมาทำ ดีนะครับเพื่อนๆอยากได้พิมพ์ไหนก็พิมพ์บอกด้านล่างได้นะครับ หากใครชอบพระสมเด็จนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ห้องผมนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ